สวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนูผัดกะเพราหอยแมลงภู่นะครับ เราก็ได้หอยแมลงภู่มานะครับ แล้วก็มีใบกะเพรานะครับ พริก กระเทียมนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็รสดี เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ กระเทียมเราก็จะหั่นเป็นแว่นๆ นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตำนะ ใครสะดวกตำก็ตำก็ได้นะครับ เพราะว่าเด็กทานด้วยครับ เราก็เลยต้องหั่นเป็นแว่นๆ เอานะครับ พริกเราก็มาหั่นซอยไว้นะครับ เราก็เทน้ำมันลงไปนะครับ เราก็ใส่หอยแมลงภู่ลงไปนะครับ เราก็ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบกะเพรานะครับ เดี๋ยวผัดสักครู่หนึ่งก็ใช้ได้แล้วครับ ผัดไปจนกะเพราสลดก็ใช้ได้แล้วครับ ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูผัดกะเพราหอยแมลงภู่เรานะครับ เดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยครับ เมนูผัดกะเพราหอยแมลงภู่เราก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ